นี่แหละไวรัสฮาลานที่แท้จริงนะครับ ก็คือไอ้พวกของไรใช่ไหมแต่พวกมันมายึดตรงนี้ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละผมคิดว่าครับ เพราะว่าเรามาถึงแล้ว ถ้าเรามาถึงแล้วชะตาพวกแกก็ขาดแล้วแหละไอ้พวกลูกน้องไร ว่าไงนี่ไงพี่น้องคนสุดท้ายของเขาครับ ประภาคาร ประภาคารเนี่ยเขาว่ามันจะซ่อนอะไรไว้ที่นี่กัน เอ้าทุกคนเป็นในเรื่องฉากสุดท้ายว่ารับทราบครับงั้นลุยเลยทุกคนมา ลุยเลยทุกคนมา นี่คือตอนสุดท้าย เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกเดียวกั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 น คานทำไมทำงั้นน่ะ ว่าแกแกล้งฉันเกือบฆ่าแกแล้วน่ะ
Khan?
คาน ใช่ใช่ฉันเองปล่อย
It was you.
นั่นมัน ฝีมือแก
You're working with Rais's bandits?
แกทำงานให้กับโจร ใช่ไหมอ๋อมันอยู่ไหน
Where is it, you son of a bitch? Where the hell is the cure?
ยาอยู่ไหนวะ อะไรบ้าแกเสียสติไปแล้วอย่ามาแหย่กับฉันตอนนี้ยาอยู่ไหน บางพวกฉันแค่ใส่อยู่นี่ฉันไม่รู้เรื่องบ้า อะไรเกี่ยวกับโจร นั่นไงนายอยู่นั่นเหรอ ฮัลโหลได้ยินไหม ตาหน่อย นั่นใครพูด เอาล่ะหัวหน้าฟังนะโอเค อาคารและกลุ่มของเขากำลังตามหาพระมารดาแต่พวกบ้าบางคนเอายุ้งฉางออกมาเอาเราเนี่ยเลยที่ไปลุยตอนนี้เราต้องล่ามัน โอเคนายจะมาไหม
Pal,
ไม่เป็นไรพวก
keep your eye on the balcony.
ดูระเบียงให้ดีแล้วกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยแก ฟังฉันรู้ฉันทำเกินไปแต่เขาบังคับฉันเขาบังคับให้ฉันทัน นั่นเครนอยู่ที่ประภาคารกลุ่มของฮาคารพวกมันกำลังไปที่ไหนบอกมาไปที่เขื่อน บาทหลวงบอกว่าทางเข้าอยู่ในเขื่อนได้โปรด ฉันหมดความนี่ไงฉันจบกับพวกแกแล้วเฮ้ยทุกคนมันยิงมอท่ามาฮัลโหลเฮ้ย RPG เหรอไปจับตัวมันเดี๋ยวนี้ โอ้โหทุกคนมันจะพังตึก เรียบร้อยคานลาก่อนไม่พวกแกทำบ้าเลยวะเนี่ย ทุกคนโอ้โห ยังตัวเรามือเหนียวยังคานแกไม่น่ารอดว่ะ เรียบร้อยเอาเราก็ไม่รอด อย่างน้อยก็ยังดีตกบนรถโอ้ยเวนเอ้ยเจ็บ มองไม่เห็นสวัสดีครับ ไหน หามันให้เจอ อะไรหลบอะไรเราอะ ไม่ต้องห่วงพี่ยิงแม่นพี่ยิงแม่นไม่มีเกาะพี่ยิงหัวหมดนะบอกไว้ก่อนไม่ซื้อเกาะใหญ่มาก็งี้แหละ ไหน อุ้ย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 หิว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  <laughs> ทำไมอย่างนี้แล้วมันยิงแม่นจังวะ ทำไมทีนี้มันยิงแม่นจังอะทุกคน เฮ้ย มันมีสองตัวมันมีสองตัวเอาใจเย็นใจเย็น มันยิงทะลุปูนเลย ทุกคนทำไมอยู่ๆพวกมันก็ดุพอเราบอกว่ามันกากมันดุเลยเว้ย ไหน เมื่อกี้มีแค่ตัวเดียวทำไมมันยิงแรงจังวะอ๋อมันใส่มันเป็นตัวเกาะ ไอ้พวกนี้ หาความ balance ไม่ค่อยจะเจอนี่มันดักกี่ตัวกันแน่วะเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวดิเพราะมันยิงแม่นมันไม่ได้ยิงแม่นขึ้นครับพวกมันน่าจะดักเราเยอะมากกว่า แล้วยิงไม่โดนตรงไหนวะน่ะ โอ้ยมาจากไหนอีกเนี่ย มาจากไหนกระสุนหมดครับไม่เป็นไรเรามีอาวุธชนิดอื่นอีก เปลี่ยนอาวุธก่อน นี่มาเลยกระบอกนี้ก็ได้ครับเราอยากลองใช้มานานละนานๆทีจะได้ใช้นะครับปังๆกระบอกเล็กเราเนี่ย ตายแล้วเหรอเมื่อกี้น่าจะตายแล้วครับ ไป ยังไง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 นิ่งแล้ว นะครับเขาบอกให้เรารีบไปที่ประภาคารเพราะฉะนั้นขึ้นรถโดยด่วนจอดไว้ตรงนี้ไปครับเอา mark ออกก่อนมันจะได้ไม่ขวางเรา ฮะเอาขวดมาขวดไหนวะ ทุกคน ขวดอะไร อยู่ๆมันก็ให้เราเอาขวด ไหนอันนี้เนี่ยเหรอ นี่คือยาที่เขาว่าครับเนี่ย
Yeah, burn in hell, assholes.
เย่เอาละตายไปเลยในนรกไอ้เจ้าบ้าเอ้ย อ๋อ
Oh, no.
โอ้ไม่นะ อะไร
This is Crane, do you copy?
มีเครนพูดได้ยิน ไหม
The vials are gone. I saved only the last few of them, and Rais's men are coming to you.
ขวดพวกนั้นไม่เหลือแล้วฉัน มีแค่ 2-3 ขวดเท่านั้นแล้วคนของ ไร้กำลังมาหานายนายได้ยินไหมเครน
Do you hear me?
มาเร็ว มาเร็วๆเลย
Hello?
ฮัลโหล โอเคบ้าจริง
I better hurry.
ต้องรีบแล้ว2 กิโลเมตรครับทุกคน เราต้องรีบไปเลยรอบนี้ผมว่าขับยาวชัวร์เพราะเป็นเครนในเรื่องอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางไม่ต้องดักไม่ต้องดักมีเล่นระเบิดด้วยอะไร อะไรอะไรอะไร พวกมันมีกันกี่สิบคนวะเนี่ยมันเอามากันทั้งกองทัพเลยครับโอ้โห ตรงนี้ละโล่งโจงชนนะบอกไว้ก่อน อันนี้ฝูงซอมบี้ช่วยหลบด้วยช่วยหลบด้วยไปทางปกติไม่น่าทันมาแบบออฟโรดนั่นแหละครับมาแล้วโอ้โหโคตรสูงไปเลย2 กิโลเมตรเท่านั้น2 กิโลเมตรเท่านั้นนะ อย่าขวางอย่าขวางโทษทีพอดีตอนนี้ไม่เวลาคุยกับคนที่มันกลายร่างไปแล้วเราต้องคุยกับคนที่มีชีวิตเพราะคนที่มีชีวิตตอนนี้มันมีทั้งปืนและมันมีทั้งอุ้ยโอ้โห ทางนี้ไม่น่า work กว่าทุกคน เรามีเวลา5 นาที เพิ่งเห็นนะครับเนี่ยว่ามันจับเวลาเราด้วย ไปไงดีวะ ไปยังไงดีไปยังไงดีครับทุกคน เราต้องขับรถตามถนนไปเฉยๆผมอยากจะเปิด map ดูทางเหลือเกินตอนนี้ครับแต่กลัวมันจะไม่ intense เพราะฉะนั้นโอเคอย่างน้อยเราเห็นทางข้างหน้ามันคุ้นๆครับผมว่าเรากลับถูกเรากลับถูก อะไร ระเบิดอะไรล่ะนี่ครับ ถ้าจำไม่ผิดทางที่เรามาปกติเป็นทางนี้นะครับอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง ปึ๊บ อันนี้เสร็จแล้วก็ทางนี้ครับ ไปโดยด่วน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 เลย1 กิโลเมตรมุมนั้น ขับออฟโรดอย่างนี้ เมาไม่เคยเจออะไรเลยเอารถสภาพไม่ดีแล้วตอนนี้อย่าเข้าป่าดีกว่าครับผมคิดว่า ทางที่ดีไปตามทางรถไฟก่อน ไปยังไงวะไปได้ใช่ไหมเนี่ย เราขับแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะครับเราขับมั่วอย่างเดียว ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนิดหน่อยไม่น่าเป็นอะไรมาก อันนี้ล่ะ ได้ครับทางนี้ไปได้ รอเวลาแป๊บนึงนะเราต้องไปหาทางสกัดกั้นเจ้าพวกโจรอย่าให้มันไปถึงตัวพระมารดาที่เขาว่าครับ มาแล้วอีก900 เมตรเท่านั้นแล้วอะไรเนี่ยบิวซิบูโฟ มาโผล่อะไรตอนนี้ เราพยายามไม่ถึงเร็วที่สุดครับ ทุกคนว่าเราไปถึงทันไหม3 นาที 55 วิผมว่าสบายๆนะเวลาเขาต้องเผื่อมาให้เราแล้วจริงๆ2 นาทีก็น่าจะถึงแล้วแหละถ้าเกิดเราขับแบบ professional จริง อันนี้นี่สนามแข่งอ่ะเนี่ย ฮัลโหล พอดีเรารีบอยู่โอ้โหไอ้พวกนี้ก็แข็งเหลือเกิน ไม่ชอบเลยครับมันจะเอามาตั้งขวางทางกันทำไมเนี่ย เอาละทางนี้ได้ไหมทางนี้ได้ไหมสนามแข่งจะใหญ่ไปไหน ฮัลโหลมันเกะกะคนจะทำงานทำการ นี่ครับ แย่มากทุกคนแย่มาก แย่มากครับ เอาจับผักกรุบเฉยเลย อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนแต่ผมว่า นี่ โอ้โหก็จะถึงทุลักทุเลจริงๆเพิ่งเคยรถพลิกก็ครั้งแรกนั่นแหละลบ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 อย่าขวาง ทุกคนทำไมแค่จะไปถึงจุดหมายเรามันยากลำบากขนาดนี้วะครับฮะดูดักกันเต็ม ตอนนี้ครับขับรถไปตรงไหนก็เจอแต่คนดัก มีทั้งคนทั้งซอมบี้เลยแหละเอาจริงๆแล้วก็ นี่ครับ400กว่าเมตร ถ้าเกิดตามทางอย่าไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างด้วยอยู่เป็น10เลยนะไอ้พวกตัววิ่งครับ อันนี้ได้ไหม มา โอ้โหกว่าจะมาถึง เหลือเวลา2 นาทีครับ ยังไงยังไง ผมว่าได้เรื่องครับ โอเค เอาโหรอบนี้ขึ้นแรมเลยละกันเพื่อความมันใช่ไหม ไหนวะ แล้วจะไปยังไงวะครับเนี่ยทุกคน อย่าบอกนะต้องปีนขึ้นไป โอ้โห อะไรใครโฮลีชิต ไม่ว่างไม่ว่างเว้ย แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าเราต้องปีนขึ้นไปอย่างนี้ ฮึบ แล้วก็ ขึ้นไปอีกได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ครับ ไป อย่างนี้ เอา ทุกคนทำไมทางขึ้นมันซับซ้อนจังเลย ก็ ขึ้นมาบนนี้ได้ก็จริงครับแล้วจะไปยังไงต่อล่ะ อ่ะ ถ้างั้นอย่างน้อยก็ขอให้มันไปได้นะ ฮึบมาอย่างนี้ครับ แล้วสไปเดอร์แมนต่อ อย่างนี้ โอเค ต้องตามหาพระมารดาครับโอ้โหมันให้เราขึ้นสปีเลนเชียอย่างน้อยตอนนี้เวลาหยุดนับแล้วครับหาของได้ <laughs> โอ้โหขอบคุณ อาหารว่าง มาครับ เข้าประตูนี้ผมว่าก๊อกก๊อก เข้าไปข้างในเขื่อนครับ นี่ไง เราเจอขวดยาที่เหลืออยู่ขวดสุดท้ายครับผมเอามันมาด้วยขวดพวกนี้ยังอยู่ในสภาพดีถ้าอาจจะเป็นทางออกสุดท้ายที่เราตามหาอยู่ปัญหาคือพวกไร้หน้าดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง เราต้องการไปถึงพวกมันก่อนที่โจรจะไปถึงครับเรามาถึงแล้วว่าไง ไม่ทราบว่า มันมีซากอะไรด้วยครับทุกคนถ้ามีแต่ศพมีศพพวกไร้หน้าโอ้โหเวละ
Holy fucking shit.
เวรจริงๆนี่เปิดไม่ได้ครับเฮ้ย
Anybody there?
มีใครอยู่ไหม
Brother?
พี่ชาย อาโคไลเงียบแล้วครับทีนี้ มีแต่การต่อสู้มีแต่ความตาย ฉันปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกไม่ได้ฉันจะไม่ยอม
It's you.
นั่นท่านเหรอ
Where are the faceless?
พวกไรหน้าอยู่ไหน ครับ
What's happening to me? Why do I hear your voice inside my head?
ทำไม ผม ได้ยินเสียงในหัวผม ลูกหลานพระอาทิตย์ไงคาย พวกเขาไม่มีตัวตนเพียงแค่ประเพณีที่ถูกลืมไปแล้วความเชื่อจากยุคเก่าๆอ่ะที่ถูกลืมหายไป โอ้โหแล้วไฟฉายก็เปิดไม่ได้ครับทุกคนมองไม่เห็นหน่อยนะ มีแต่คนตายครับนี่พระแม่ฝีมือพระแม่ปะเนี่ย ทำไมโอ้โหทรงซากอันนี้เหมือนซากศพพวกวอลทิวเลยทุกคน น่าจะโอ้โหทุกคนดูทาง แหม ตอนนี้ผมรู้สึกแบบการไฟในเฟดดี้ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยู่ในตำแหน่งนี้มานานมากแล้ว ตำแหน่งพระมารดามันไม่มีความหมาย จนกระทั่งมันเป็นความจริงอ่ะ โอ้โห ฉันนึกว่าความเคารพของพวกเขามาจากการที่ฉันเป็นภรรยาผู้พัน เรามีชีวิตที่ดี หลังจากเกิดการระบาดสามีฉันมาช่วยฉันออกไป เราไม่มีโอกาสต่อสู้กับพวกฝูงซอมบี้และโดนกัด เขาเลือดออกจนตายในอ้อมอกของฉัน โอ้โห เขานำกล่องใส่บุหรี่นี้ให้ฉันแล้วขอให้ฉันหนีออกมาเขาไม่อยากทำร้ายฉัน ฉันถูกพาตัวไปโดยพวกสาวก เขามารับพระมารดา โอเคครับทุกคนผมรู้สึกแปลกๆทุกคนว่าไอ้รหัสที่เขาพูดถึง ผมว่าผมพอจะเก็ตแล้วมันคืออะไรหลังจากสักพักหนึ่งฉันจะนึกขึ้นได้ว่าสามีฉันไม่สูบบุหรี่ฉันเปิดกล่องดู มีแผนที่กุญแจและข้อความเขียนพร้อมกับตัวเลขมันนำพาเรามาที่นี่ นั่นครับทุกคนเมื่อกี้น่าจะพระแม่ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ครับย้อนความ เป็นร่างวิญญาณ พวกที่ยังแข็งแรงพยายามเปิดไฟฟ้ากลับขึ้นมา พวกเราที่เหลือออกหายา ไร้จุดหมายสิ้นดี โอ้โห ผมว่าที่นี่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทุกคนเชื่อป่ะผมว่ามันคือรหัสนิวเคลียร์ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ใช่แน่ๆเลย อันนี้ชุดปฐมพยาบาล เราค้นพบกล่องที่มีล็อก พวกตัวเลขเหล่านั้นคือรหัสนี่ไงครับ มีขวดรูปร่างประหลาดหลายขวดข้างในเต็มไปหมดนั่นไงครับเอานะพระแม่นี่ คนอื่นๆมองมาที่ฉัน สิ่งที่พวกเขาถืออาจเป็นยารักษา หรือมันอาจจะเป็นยาพิษ ฉันรู้สึกเหมือนฉันมีอาการชัก ฉันกำลังจะกลายเป็นผีดิบ และฉันก็เข้าใจ มีเหตุผลอื่นใดที่สามีฉันจะชี้ทางให้ฉันมาที่นี่ ฉันรักเขา ฉันไว้ใจเขา ฉันจำรสชาตินั้นได้ มันกลิ่นแรงมาก ผมเหมือนเลือด มันอาจจะเป็นเลือดก็ได้ ครับ โอเค เราถึงตัวพระมารดาแล้วครับ หลังจากที่เคยเจอตัวแค่ครั้งเดียวทีนี้ได้เจอจริงแล้วทุกคนดูดิเนี่ย มันคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะเว้ย มั่นใจ 100% เลยครับทุกคน ผมว่ามันคือรหัสนิวเคลียร์ มาครับ พระมารดา สวัสดีครับผม นั่นไง ฉันตื่นขึ้น ข้างล่างนั่น รอบตัวฉันคือศพของเหล่าคนที่เชื่อใจในตัวฉัน มันเป็นเพราะแสงนั่น ใครบางคนเปิดไฟกลับขึ้นมาได้ แล้วแสงนั้นก็นำฉันกลับมา นั่นไงครับ โอ้โห เห็นไหม การหายใจกลิ่นนั่นเข้าไปก็เรื่องหนึ่ง เขาเป็นซอมบี้ไปแล้วครับ แต่การดื่มห่อเหลวนั้นเข้าไป อีกเรื่องหนึ่งเลย นี่ครับพระแม่ ในแสงสว่าง ในแสงอาทิตย์ ฉันเป็นตัวฉันเอง ฉันเต็มไปด้วยความรัก อย่างที่นายไม่สามารถจินตนาการได้ แต่ในความมืด ตัวตนใหม่ของฉันเป็นใหญ่ ไร้สติ เป็นพวกอันตราย ในความมืด ด้วยความเร่าร้อนที่โหดร้าย ฉันฉีกลูกๆของฉันเป็นชิ้นๆแต่ฉันสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะเป็นแม่ที่เขาควรจะได้รับ และตอนนี้ เธอมาถึงแล้วคาย และสัญญาณทุกอย่างบอกฉันว่า เธอคือคนที่ฉันรอคอยมานาน มันอยู่ในคำทำนายคาย ทุกคนดูหน้าเขา น่ากลัว และจะมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งด้วยการเสียสละอย่างที่สุด จะยอมรับความเมตตาจากแสงสว่าง และเทพพระอาทิตย์จะปรากฏตัวขึ้นในตัวเขา และผ่าตัวเขา เขา จะเปล่ง
I just need that medicine to save my friends.
วาจา ผมแค่ต้องการยาเพื่อช่วยเพื่อนผม มองหน้าฉันนี่คายไม่อยากมองเลย มันไม่มียา เธอต้องการให้มนุษยชาติกลายเป็นเหมือนฉันเหรอ ฟังเสียงฉันคาย วิวัฒนาการมันสวยงามเหรอ จิตใจและวิญญาณ เชื่อมถึงกันด้วยกระแสจิต ช่างฟังดูสุดยอดใช่ไหมล่ะ มองฉันนี่ พอเวลามืดมาถึงเกิดอะไรขึ้นอีกอะ มีคนตายเหรอ มีการฆ่ากันอีก เธอซ่อนตัวจากคนอื่นได้ แต่ใครจะซ่อนพวกนั้นจากเธอล่ะ
But we don't have to drink it.
โอเคผมเราไม่ต้องดื่ม
With just the mist.
แค่ดมก็พอ ไม่ มันไม่ได้ผลหรอก แค่ฟังฉันก็พอ เธอสูดละอองมันเข้าไปแล้ว มันจะใช้เวลานานขึ้น แต่เธอเปลี่ยนเป็นปีศาจไปแล้ว เหมือนฉันเนี่ยแหละ
No, wait.
ไม่เดี๋ยวฟังก่อน
Listen.
กองทัพมีมาตรการรับรองในการทดลองแล้ว พื้นที่ทั้งหมดจะไม่โดนละอองนั่น คำถามคือ เธอพร้อมที่จะสละชีวิตของคนเป็นพันๆคนไหมคาย เธอเป็นหนึ่งในนั้นด้วย นี่ครับทางเลือก เราไม่อยากร่วมกับเรื่องไร้สาระของแก แค่ให้ฉันเอาขวดแล้วไปจากที่นี่ การสังเวยเป็นทางออกวิธีเดียวแย่ที่สุด เอาล่ะฉันกำลังฟังอยู่ทุกคนมันแปลงงมากเลยอ่ะ คือมัน make sense นะครับ ผมว่าสังเวยถ้าเกิด ผมว่าทางฮีโร่คือทางซ้ายทุกคน แต่ทางขวาคือน่าจะเป็นจบแบบ bad end ป่ะ ผมว่าทางซ้ายคือทางจบแบบ canon คือถ้าเกิดจบทางซ้าย ผมคิดว่าเราจะทำการระเบิดนิวเคลียร์ครับทุกคน แล้วคนทั้งหมดน่าจะตายนะครับ รวมถึงคนที่ฮาร้านด้วย แล้วก็ตัวเราด้วย แล้วก็เจ้าแม่ด้วยที่อยู่ตรงหน้าเราครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องจริงที่เขาบอกว่าเราได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับเขาไปแล้วครับ เพราะว่าเขาสามารถส่งสัญญาณผ่านกระแสจิตเขาให้เราได้ยินด้วยใช่ไหม เพราะว่าเรามีเชื้อเหมือนซอมบี้อยู่เขาแล้วครับ ก็คือไม่แน่ใจว่า Q หรือ E นะ ถ้าเกิดตัว E เป็น canon ไม่แน่ใจครับ แต่ผมว่าทางซ้ายก็คือเหมือนเราจะรับบทเป็นฮีโร่ครับ ทางขวาคือเราจะกลายเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งในเมืองแล้วก็คือแบบไม่อยากร่วม แต่ผมว่าทางซ้ายเป็นทางออกที่ถูกต้องนะครับ และน่าจะอลังกว่า save ได้ไหมเนี่ย เราจะได้เลือก2อันพร้อมกันครับทุกคน ทุกคนว่าเราเลือกซ้ำได้ปะ แต่ผมว่าผมจะเอาทางซ้ายนะครับทุกคน ผมบอกก่อนเลย ผมว่าทางซ้ายมันฟังดูถูกต้องกว่า เพราะว่าไม่งั้นนะครับ ทุกคนบนโลกจะกลายเป็นไอ้นี้ใช่ไหม โอ้โห ผมว่าซ้ายมาทุกคนคือทางเลือกที่ถูกต้องนะครับ ทางขวาคือ มา เอาว่าถ้าเกิดเราเลือกทางขวาได้ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ แต่ผมขอเลือกทางซ้ายก่อนแล้วกันนะ มาครับ
So what, that's it?
แล้วไง แค่นั้นเหรอ
Game over.
จบเกม เอาล่ะ
Fuck.
เวนเลย
Fuck, all right.
แล้วฉันต้องเอาไงอ่ะ
What do I do?
ฉันทำไง ตื่นได้แล้วเทพพระอาทิตย์ ตามฉันมาใคร เอาล่ะทุกคนเราจะลองเลือกทางนี้หน่อยครับ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมหวังว่าเราจะเซฟได้นะ
Wait, so the coming of your god means
โอเคการมาถึง ของเทพเจ้าของเธอ คือ
what, we all die?
เราจะตายกันหมด
And the plague, it dies with us?
แล้วโรคระบาด นี้อ่ะมันจะตายไปพร้อมกับเราเหรอ มันเป็นแบบนั้นมาโดยตลอด และเขาจะผ่านทวารมรณะ เพื่อเขาจะได้นำชีวิตใหม่กลับมา ทุกคนเราเซฟได้ไหมวะ
If it kills the plague, I mean,
มันเป็นแบบนั้นตลอดนี่
I guess it's worth it.
ถ้ามันจะกำจัดโรคระบาดนี้ได้
This place doesn't look much like the gates of death to me, though.
ผมหมายถึงว่า มันก็คุ้มค่า สถานที่ดูไม่เหมือนประตูแห่งความตายนะ ภาษาดอกไม้นะว่าไหม ฉันกำลังค้นหาหลักฐานใคร ความจริงในประเพณีของเรา แต่ความตายของอันทิล่าทำให้ความหวังของฉันแตกเป็นสิ่ง เสี่ยง
What, that there are no miracles?
แล้วสิ่งมหัศจรรย์คืออะไรอะใคร เป็นพวกจอมมหังการที่มีชีวิตเหรอ ทำมาแล้วแค่ปีศาจตัวหนึ่ง เป็นฮีโร่ในวันสิ้นโลก เธอคนที่ใช่ ในสถานการณ์นี้เป็น อ๋อ ก็คือเราเป็นถูกแล้วครับเขาเป็นซอมบี้อะทุกคนก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดเราอันเนี้ยครับเราจะเป็น volatile นะถ้าเกิดเราเลือกอีกทางหนึ่งอะ
So this is the fail-safe.
นี่คือแผนรองรับเหรอ
What do you need me for?
แล้วเธอต้องการฉันเพื่ออะไร กุญแจที่ฉันได้จากสามีของฉันมันใช้ได้ แต่รหัสที่เขาให้ฉัน มันใช้ไม่ได้ฉันรู้ว่านั่นคือหนทางเดียวแต่ฉันไม่รู้ว่าทำยังไง
Codes?
อ๋อรหัสเนี่ยครับทุกคนมันคือหัวรบนิวเคลียร์นะเนี่ย ก็คือผมคิดว่าการที่เราเลือกทางนี้ครับทุกคน เราจะกลายเป็นแบบเราทุกคนจะตายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกอีกทางหนึ่งอะครับ ก็คือตัวเราจะกลายเป็น volatile นะครับเหมือนเจ้าแม่เนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับก็คือเราเลือกที่จะตายอย่างมนุษย์ดีกว่าตายแบบซอมบี้ใช่ไหมนี่ครับเราจะยิงนิวเคลียร์จริงด้วยทุกคนว่าปะ มาเอาเลยนะครับทุกคน เราเลือกทางนี้แล้วนะครับผมหวังว่าผมจะไม่เลือกผิดนะ มา 1 2 3เอาครับ
You know, your husband, he had a fail-safe too.
นี่ไง สามีของเธอเขามีแผนรองรับเหมือน กันเขา
He left the codes with Attila
ให้รหัสกับอาทิล่า
so he could decide if you'd stay sane long enough to make a decision.
เขาจะได้ตัดสินใจ ว่าเธอยังมีสติดีพอจะตัดสินใจเดี๋ยวก่อน เธอมีรหัสเหรอ อาทิล่าคิดว่าเธอจะเป็นคนตัดสินได้ดีกว่า ถ้างั้นฉันหวังว่าเธอจะตัดสินฉันให้ดีหน่อย ปล่อยให้เรื่องบ้าๆนี้จบลงเถอะคาย ได้โปรด นี่ครับทุกคน เราต้องกดรหัสยิงนิวเคลียร์ใช่ไหม 251 986ถูกไหมเนี่ย แน่ใจนะ อย่าจ้องกันอย่างนั้น กดดันเราจริงๆเขาได้รหัสแล้วครับตอนเนี้ย อ่ะ ยกเลิกล็อกฉุกเฉินสำเร็จ เตรียมหัวรบนิวเคลียร์ กำลังดำเนินการ 10 9 8 7 6 ค่ะขอบคุณนะคาย 4 3 2 1เราไปแล้วครับ ผมหวังว่านี่จะเป็นทางเลือกที่จบแบบแคนนอนนะครับทุกคนหรือไม่ใช่ จบแล้วครับเราจบแบบนี้ โอเค ก็คือผมเลือกที่จะจบแบบด้วยการระเบิดเมืองซอมบี้ทิ้งนะครับซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากภาคแรกเลยป่ะ คือภาคแรกเขาพยายามจะระเบิดทิ้งไปแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกอีกอันนึงเราจะเจออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ฉากจบแบบแคนนอนนะครับเพราะว่าเกมมีภาค2ใช่ป่ะ ถ้าเกิดมีภาค2หมายความว่าการระเบิดเมืองทิ้งนะครับไม่ได้หมายความว่าซอมบี้จะหายไปใช่ไหมเพราะภาค2ยังมาต่ออยู่แต่ผมว่าการจบแบบนี้ครับเรานึกถึงมุมมองของตอนที่ภาค2ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ เหมือนเราเลือกที่จะสละคนประมาณหลักพันคนครับหรือหมื่นคนนะผมว่าในฮารานเพื่อที่จะ save ประมาณ 7,000 ล้านชีวิตใช่ไหมซึ่งนี่น่าจะเป็นจุดจบที่ฟังดูแปลกประหลาดเนาะ <laughs> ผมคิดว่ามันก็น่าจะอีกอันนึงก็อยากรู้อ่ะแต่คือผมคิดว่าถ้าเกิดเราเลือกอีกอันนึงคือเราจะกลายเป็นแบบเดียวกับพระแม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปหน้าอันนั้นกัน โอ้โหแต่มันฉากจบอันนี้มันแลดูไม่ค่อยมันเลยครับทุกคน อ่ะทุกคนว่าเราเล่นต่ออีกรอบได้ไหมผมอยากเห็นอีกฉากจบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เรื่องราว 100% แล้วครับอันนี้มัน save เก่าผมอะครับทุกคน เราลองกลับเข้าไปดูก่อนไหม ทุกคนว่าอีก ending หนึ่งมันจะเป็นยังไงเราขอเลือกได้ไหมขอแบบ request อีกสักรอบหนึ่งครับลองดูครับถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาทำไงอะ สถานที่ใหม่ ไม่ได้ครับผมว่าไม่น่าได้ป่ะทุกคน เราจบตรงนี้ นี่ โอ้โห โอเคครับผมคุณผู้ชมครับเราเล่นเกมนี้เรียกได้ว่าน่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับสรุปคือผมก็เลือกฉากจบแบบกดหัวรบนิวเคลียร์นะครับอย่างที่ผมคิดจริงๆว่ามันคือระเบิดนิวเคลียร์นะครับไอ้รหัสบ้านั่น ซึ่งทุกคนว่าทางซ้ายหรือทางขวาครับเป็นทางจบแบบ canon แต่ถ้าเกิดจากมุมมองของเราในปี 2024 ใช่ไหมครับก็คือผมคิดว่าทางขวาครับน่าจะเป็นทางจบ canon เนาะ เพราะว่ามันมีภาค2หมายความว่าเครนครับไม่ได้กดหัวรบนิวเคลียร์อย่างที่ผมทำเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมองจากมุมมองของประมาณปีที่ DLC The Following เพิ่งออกนะครับผมคิดว่าการจบแบบที่เครนกดหัวรบนิวเคลียร์ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันฟังดูเหมาะสมนะครับ เหมือนจบเขาเรียกว่าเรื่องราวทั้งหมดอะทุกคน แต่ในอีกมุมนึงมันก็ฟังดูเหมือนเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับเพราะเราใช้คนหนึ่งคนตัดสินใจชีวิตคนเป็นพันใช่ไหมรวมถึงตัวเราด้วยครับที่กำลังจะกลายเป็นวอลทิวในเวลาไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับแล้วก็วิธีรักษาเนี่ย มันก็ยังไม่แน่ชัดแต่หมอเขาบอกว่ามันทำได้ใช่ไหมแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผมลองหาอีก ending หนึ่งอะครับเดี๋ยวบอกคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวเราจะลองดูกันครับว่าผมพอจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่ามันยังมีอีก save หนึ่งอะครับให้ผมพอจะถูไถ แล้วก็ มาดูอีกฉากจบหนึ่งกันได้ครับหรือว่าถ้าเกิดใครรู้อีกฉากจบหนึ่งนะครับแล้วไม่อยากให้ผมเล่นละก็คอมเมนต์บอกได้ครับว่าอีกฉากจบหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าจากมุมมองในอดีตครับฉากจบอย่างนี้มันก็ฟังดู make sense ทั้ง2อันเนาะอันซ้ายจะเป็นจบแบบ เขาเรียกว่าเหมือนเราล้างไวรัสซอมบี้นะครับให้หายไปจากโลกนี้เลยส่วนฉากจบทางขวาครับก็คือเรายังมีความหวังในการรักษาอยู่ เพราะว่ายังมีด็อกเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะครับหมอแคมเดนใช่ไหมที่อยู่ฝั่งฮารานครับที่กำลังวิจัยงานอันนั้นเนาะแต่ว่าเขาปูมาในภาคเนี้ยครับเหมือนมันยังไม่เขาเรียกว่าแบบ ไม่สำเร็จอะทุกคนว่าปะคือเหมือนแบบมันทำไม่ได้อะครับนี่คือเราจากมุมมองนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า Dying Light จะมีภาค2นะ ถ้าเกิดมองจากมุมมองนั้นผมว่าทางซ้ายคือทางเลือกที่ canon แต่ทางขวาตอนนี้น่าจะ canon กว่าเพราะว่าเกมมีภาค2แล้ว อันนี้คือผมพูดจากมุมมองที่ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราเขาเรียกว่ายังไงดีครับเราไม่รู้เรื่องภาค2เลยผมไม่เคยเล่นภาค2ไม่เคยดูภาค2เลยนะครับว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรตัวเอกเขาเป็นใครนะครับแต่ผมรู้ว่าตัวเอกไม่ใช่ไคเครนครับผมนั่นหมายความว่าไคเครนนะครับยังไงก็ตามครับตอนนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะในภาค2ไม่ว่าจะเลือกทางซ้ายหรือทางขวาครับเลือกทางซ้ายคือระเบิดเมืองทิ้งครับเลือกทางขวาคือเราจะกลายเป็นวอลทิวนะครับอยู่ในเมืองนี้ต่อไป เออซึ่งผมไม่รู้ว่าภาค2เนี่ยเรายังอยู่ในฮารานอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเราอยู่ในฮารานอยู่แสดงว่าทางขวาคือแคนนอนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ฮารานแล้วผมว่าทางซ้ายอาจจะเป็นแคนนอนแต่เขาว่าภาค2เนี่ยต้องมีการพูดถึง เครนบ้างแหละเนาะแต่พอผมคิดดูดีแล้วครับทุกคนประกอบทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันผมว่าทางขวาแคนนอนว่ะ <laughs> ทุกคนว่าป่ะเมื่อกี้เราน่าจะเลือกทางขวาแล้วครับเออแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนถ้าเกิดอยากเห็นอีก ending หนึ่งคอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ เอาล่ะครับผมสำหรับวันนี้ครับทุกคนผมชื่อโบนะครับแล้วผมมีความฝันที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ครับผมแล้วทุกคนล่ะครับมีความฝันอยากเป็นอะไรกันนะครับ ผมหวังว่าความฝันของทุกคนจะเป็นจริงนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย คอมเมนต์บอกได้นะเผื่อจะหาอีก ending นึง